สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Nava DIY ครับ แทบไม่น่าเชื่ออาการป่วยด้วยโรคเหล่านี้ ดีขึ้นหลังจากกินผักกูด ไปดูครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเรา อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ หากใครที่กำลังมองหาผักที่มีธาตุเหล็กสูง ช่วยบำรุงเลือด แถมยังมีประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย ผักกูดก็คือ the best ที่ต้องกินเลยครับ ในบรรดาผักจิ้มน้ำพริก เชื่อเหลือเกินว่าใครหลายคนต้องปลื้มผักกูดเป็นพิเศษ เพราะผักกูดเป็นผักที่มีรสชาติไม่ขมเลยครับ จึงสามารถนำมาใช้ประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู อีกทั้งผักกูดยังเป็นผักที่เรากินได้ทั้งก้าน กินแล้วรู้สึกว่าร่างกายได้รับไฟเบอร์ไปแบบจัดเต็ม ในความเป็นจริงแล้วผักกูดไม่ใช่ผักทั่วๆไปครับ แต่ว่าเป็นพืชตระกูลเฟิร์น และนอกจากว่าจะมีชื่อผักกูดแล้ว ยังนิยมเรียกว่ากูดดิน กูดน้ำ กูดครึ หรือว่าผักกูดขาวอีกด้วย ผักกูดเป็นพืชที่อุดมไปด้วยสารอาหารและวิตามินมากมาย จึงมีสรรพคุณทางยาและประโยชน์อย่างหลากหลาย โดยประโยชน์ของผักกูดมีดังนี้ครับ เริ่มจากข้อที่ 1 ช่วยในการบำรุงเลือด ในผักกูดจะมีธาตุเหล็กสูง ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นต่อการสร้างเม็ดเลือด จึงช่วยในการบำรุงเลือดได้เป็นอย่างดี เหมาะกับคนที่มีปัญหาเลือดจาง คนที่ต้องเข้ารับการผ่าตัด และคุณแม่หลังคลอดเป็นที่สุดครับ ข้อที่ 2 ช่วยในการลดคอเลสเตอรอล ผักกูดจะมีสรรพคุณช่วยในการลดระดับของคอเลสเตอรอลในร่างกาย ช่วยลดความเสี่ยงจากโรคร้าย เช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจเป็นต้น ข้อที่ 3 ป้องกันอาการอ่อนเพลีย ผักกูดจะมีสรรพคุณช่วยบำรุงร่างกาย ทำให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยแร่ธาตุและวิตามินอีกหลายชนิด ที่ช่วยทำให้ร่างกายเกิดความสดชื่นกระปรี้กระเปร่า ในคนที่ต้องทำงานหนักๆเป็นประจำ และมีเวลาพักผ่อนน้อย จึงควรรับประทานผักกูดให้มากครับ ข้อที่ 4 เสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ในผักกูดจะมีสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยในการป้องกันเซลล์ไม่ให้ถูกทำลาย จึงทำให้ร่างกายแข็งแรงอยู่เสมอ โดยเมื่อภูมิคุ้มกันสูงขึ้น ก็จะช่วยลดความเสี่ยงการป่วยด้วยโรคต่างๆ ข้อที่ 5 ช่วยในการบำรุงผิวพรรณ ผักกูดมีสารเบต้าแคโรทีนและวิตามินที่จำเป็นต่อการบำรุงผิวเป็นจำนวนมาก จึงช่วยในการบำรุงผิวพรรณให้ดูสดใส ดูอ่อนเยาว์และมีสุขภาพผิวที่ดีอยู่เสมอ ข้อที่ 6 ช่วยในการบำรุงสายตา เนื่องจากผักกูดอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีนที่สูงมาก จึงสามารถช่วยในการบำรุงสายตาและป้องกันปัญหาที่เกิดกับดวงตา ช่วยป้องกันโรคต้อกระจก ป้องกันความเสื่อมของดวงตา และลดอาการเหนื่อยล้าของดวงตาจากการใช้งานหนักได้ดี ข้อที่ 7 ช่วยในการบำรุงกระดูก ผักกูดเป็นแหล่งของเส้นใยอาหาร และมีแคลเซียมสูง จึงช่วยในการบำรุงกระดูก และเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงได้เป็นอย่างดี ข้อที่ 8 ช่วยทำให้ขับถ่ายได้ง่ายขึ้น ผักกูดมีเส้นใยอาหารสูง จึงมีคุณสมบัติเป็นยาระบาย ทำให้ขับถ่ายง่าย ถ่ายคล่อง ป้องกันอาการท้องผูกได้ดีเยี่ยม เหมาะกับคนที่มีอาการท้องผูกบ่อยๆ เป็นที่สุดครับ ไม่เพียงเท่านั้น พบว่าผักกูดช่วยในการลดความดันโลหิตได้สำหรับคนที่มีปัญหาความดันโลหิตสูง การรับประทานผักกูดจะช่วยแก้ปัญหาได้เหมือนกันครับ เพราะผักกูดมีสรรพคุณในการลดระดับของความดันโลหิตให้ต่ำลง และช่วยควบคุมความดันโลหิตให้เป็นปกติ ถึงแม้ว่าผักกูดจะมีประโยชน์และสรรพคุณมากมาย แต่ก็มีข้อควรระวังอยู่บ้างเช่นกันครับ ในผักกูดจะมีสารออกซาเลตสูงมาก ซึ่งสารชนิดนี้จะทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคนิ่ว และอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับไตอักเสบได้ จึงควรรับประทานไม่มากจนเกินไปนะครับ หรือว่าไม่รับประทานติดต่อกันเป็นเวลานานๆ หลังรับประทานผักกูดแนะนำให้ดื่มน้ำตามมากๆ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆครับ ที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่าผักกูดนำไปทำเป็นอาหารอะไรที่ท่านชื่นชอบมากที่สุด อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ แล้วก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และยังมีเรื่องราวอีกมากมายมาฝากท่านทุกๆวัน สำหรับวันนี้Nava DIY ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ